บ้านกล้วย เราเจอแล้ว อ๋อ นี่ไง หลังนี้ไหมอะพี่ ห
กล้วย
ลังนี้ไหม หลังนี้ไหม หลังไหนอะ มันหายไปละหนูถ่ายวิดีโอ เขตแดนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือบ้านไปถึงนู่น มันก็กว้างอยู่นะ โอ้ยไม่ใช่ มันคนละอันกันเนี่ย เขตมันอยู่ตรงนี้พี่ เขตมันอยู่ตรงนี้
มันมีแค่40
เนี่ย ออกมา น่าจะหลังนี้แหละ อยู่ด้านข้าง มันเป็น ฮะ อะไรนะ
ด้านนอกด้านนอก